ต้องการอะไหล่รถยนต์นึกถึงเรา ซี แอล อะไหล่ยนต์เรามีอะไหล่ไว้บริการคุณ เรารับประกันสินค้าทุกชิ้น หก เดือน สนใจติดต่อ ซี แอล อะไหล่ยนต์ครับ
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เบ
รู้สึกยืนตรงนี้มันหนาวหลังยังไงก็ไม่รู้ข้างหลังมันมีอะไรอยู่แวบๆ
อะไรเอ่ย
หมา ถ่ายมาตั้งนานเพิ่งเห็นหมาตัวเท่ายักษ์ พี่ถามมากนิดนึง
ครับ
ไอ้นี่มันอะไรทั้งนั้นนี่
ครับอะไรออกขึ้นมาเป็นเป็นรูปหมาป่า
นี่คนคนไทยทำ
ครับคนไทยทำ
คุณไปสนับสนุนเขา
เปล่าฮะคือคอนเซปต์ที่ร้านเนี่ยทำมาไม่ว่าโต๊ะอะไรข้างในจะเป็นเหล็กออกหมดฝั่งนู้นก็จะเป็นเหล็ก
คุณคุณคือร้านอะไร
อ่าร้านอะไรก็เอาเหล็กมาออกเป็นหุ่นยนต์
เพราะฉะนั้น นี่ฝีมือคนไทย
ครับคนไทยทำ
โอ้โหตอนแรกนึกว่าพี่ไม้พี่ไม้ในรายการเลสโชว์นะฮะคือหน้าตาแกเหมือนแต่พี่ไม้ไม่มีขนตรงนี้
<laughs> โอเค
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ครับผม
วันนี้อ้ามเอาอะไรมาโชว์เพราะบอกวันนี้
อ่า แฟนพันธุ์แท้อ่ารถตู้คอมพิวเตอร์
เครื่องรถคันเดียว
แฟนพันธุ์แท้ต้องดูไว้รถตู้คอมพิวเตอร์รถคอมพิวเตอร์นี่ใช้เยอะมากรถวินรถ
พี่ว่า ขี้หมูขี้หมาเนี่ย
ครับ
มีสามแสนคันในเมืองไทย
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำเจ็ดแปดปีมันไม่เปลี่ยนคือ
ครับผม เอาเงี้ยรถวินรถวินวิ่งรถตู้แล้วก็ขนาดรถขนส่งเขาเอาเบาะออกก็ใช้ใช้ทุกของได้
อืม ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นความรู้เป็นความลับจริงๆคอมมูเตอร์ที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
คือรถพวกนี้เป็นรถนำเข้ามาแล้วมาตัดกระจกใส่
ครับ
จริงๆเป็นรถขนของ
ใช่
ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
เอาเบาะออกไง
ใช่เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มีรถกระบะเพราะหิมะเขาตก
ครับ
เขาหนาวมากพวกนี้ก็คือเอาเบาะออกมา
ครับครับ
ก็คือพูดง่ายคือมาตัดกระจกใส่ใส่เบาะ
ครับครับเสริมแหนบหน่อย
วิ่งวินสบายแต่จริงๆแล้วไม่มีนิ่มเพราะข้างหลังเป็นแหนบ
ใช่ใช่ ครับผม
อ่ะอันนี้มาดูช่วงล่างก่อน
อ่ะช่วงล่างเลยรถตู้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือไม่ยากก็คือช่วงล่างจะเหมือนกันนะไม่ว่าหลังคาเตี้ยหลังคาสูงช่วงล่างจะเหมือนกันผิดกันที่โช้คประตูฝาหลังแค่นั้นเองโช้คประตูหลังโช้คประตูท้ายก็คือคอมพิวเตอร์หลังคาเตี้ยนี่มันจะสั้น
อืม อือฮึ อือฮึ อื ม อ่า
หลังคาหลังคาสูงมันจะอ่าสูงอ่ามันจะยาวหลังคา
ยาวก็โชคจะยาว อ่ะพวกนี้หมดเลยปั๊มไอ้ปีกนกปีกนกคือ
เหมือนกันปีกนกบนล่างเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์หลังคาเตี้ยหลังคาสูงเหมือนกันหม้อลม
ครับ ครับ หม้อลม
อ่าหม้อลมเนี่ยจะมีทั้งหมดสองรุ่นมันจะมีรุ่นมี เอ บี เอส กับไม่เอ
อ่าอ่าอ่า
บี เอส อ่าแต่แต่แม่ปั๊มเบรกตัวเดียวกัน
อือฮึ
นะแล้วก็ rack power มันก็จะมีหลังคาเตี้ยหลังคาสูงมันจะสั้นยาว
ครับ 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 ครับ
ครับต้องแจ้งให้ถูกนะคอม้ามีอย่างเดียวตัวปั่น
ครับ
power มันก็จะมีสองแบบก็คือมีเครื่องดีเซลกับเบนซิน
ครับ อ่าฮะ
นะก็เครื่องเครื่องเบนซินมันก็จะเป็น สอง ที อาร์เครื่องดีเซลมันจะเป็น
อ่าฮะ
สอง เค ดี นะก็คือแล้วก็มีมอเตอร์ปั่นน้ำฝนชักชักปั่นน้ำฝน
อันนี้คือเวลาซื้ออะไรก็แจ้งเลยว่าดีเซลเบนซิน
ถูกแค่นั้นจบเลย
อืมจบ
สมมติว่าคุณขับรถตู้คอมพิวเตอร์ฝาสูบคุณเสียเอาอย่างนี้ดีกว่าฝาสูบคุณเสียคุณบอกเลยคอมพิวเตอร์เบนซินผมก็จะจัดฝาสูบ
อืม อืม
สอง ที อาร์ให้
เพราะถ้าคุณไม่บอกมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดีเซลได้
ใช่เขาส่วนใหญ่แรกๆมันออกมาเป็นดีเซลก่อน
ใช่ใช่
มาเป็น สอง เค ดี ก่อนมันเพิ่งมาปรับเป็น
ครับ
N N เอ็น จี วี ทีหลัง N เอ็น จี วี ใช่แก๊สเอ็น
เพิ่งมาเพิ่งมาติดแก๊สเอาตรงๆอ่ะ
จี วี ใช่ครับผมแล้วก็มาฝาหน้าเครื่องมันก็จะมีสองอย่างมี
ครับ
ดีเซลกับเบนซินอันนี้ดีเซลอันนี้เบนซินเบนซินก็เป็น
ครับ
สอง ที อาร์
คือคือเวลาคุณซื้ออะไรเนี่ยคุณบอกเขาเลยว่ารถปีอะไรแล้วก็
ครับ
ใช้เครื่องอะไรจบแล้ว
คือถ้าช่วงล่างไม่จำเป็นต้องเน้นมากว่าคุณเบนซินหรือคุณดีเซล
อืม เพราะมันเหมือนกัน
เหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันแต่ถ้าอะไรเครื่องนี่ต้องนิดนึงอย่างปากลิ้นเร่งเงี้ยมันก็จะอยู่ใน
แต่อะไรเครื่องยนต์ อืมอืม
สอง ที อาร์ เนี่ยเบนซินแต่ของดีเซลก็มีมันก็เป็นปากลิ้นเร่งเหมือนกันก็เป็นของ
อืม อืม
สอง เค ดี เหมือนกัน
ครับ
ครับแล้วก็ไอ้นี่ปั๊มตัวดูดอากาศตัวนี้ชอบเสียเลยตัวนี้มันก็อยู่อยู่ในรถเบนซิน
อือฮึ อือฮึ
รถดีเซลไม่มี
อ
ครับ
ื
ตัวนี้มันจะดูดอากาศให้ให้มันเป็นสุญญากาศก่อนค่อยสตาร์ทตึ้งติด
ม
แล้วก็กระเดื่องวาล์วถ้วยถ้วยวาล์วอย่างถ้วยวาล์วตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ใน
อ่ะ
สอง เค ดี อย่างพวกเป็นไฮดรอลิกวาล์วเป็นกระเดื่องเป็นตัวตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน สอง เค ดี
เทอร์โบ
ครับเทอร์โบเทอร์โบก็มีมีมีเบนซินกับดีเซลมีคอมพิวเตอร์หลังคาเตี้ยกับหลังคาสูงอีก
ครับ
ครับแล้วก็มีพาราลินประกับวาล์วไดชาร์จ
พาราลิน ได้ชาร์จ
ไดสตาร์ทไม่ได้มาโชว์แล้วก็มูเล่ไดชาร์จลูกลอกเจ็ดสิบมิลแปดสิบมิลเจ็ดสิบห้ามิลตัวตั้งอ่าพวกนี้นี่ฝาครอบวาล์วสอง
มาครบครบทุกชุดตัวตั้งตัวเติ้ง
ที อาร์ นี่อินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็พวกอะไหล่เกียร์อะไหล่เกียร์นี่เหมือนกันดีเซลเบนซินอะไหล่เกียร์ตัวเดียวกัน
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า Commuter เนี่ย
เฟืองเกียร์ครับผม
มันเป็นรถที่ใช้งานหนัก
ครับ
เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นเช้ายันเย็นและบรรทุกคน
ใช่ แทบไม่ได้พักเลยครับ
เต็มเหนียวเพราะฉะนั้นอะไรที่เสียบางคนเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่ต้องแบบไม่ต้องไปตึงแบบคิดว่าเดี๋ยวมันเจ๊งหนักๆค่อยซ่อมไม่ใช่คือ
ครับ ซ่อมเลย
คุณซ่อมเลยเพราะจริงๆอะไรมันไม่แพงอ่ะ
เสียซ่อมเลยเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันลามเพราะเดี๋ยวมันลามเพราะบางคนเนี้ยใช้เกียร์เกียร์บางทีแค่ทองเหลืองมันเสียแค่ตัวนึงอ่ะ
อืม
ไม่กี่ร้อยบาทบางทีมันไปขัดกันเยอะๆ
เข้าแล้วมันดังกลึกกลึกกลึกหรือเข้ายากเนี่ยเปลี่ยนเลย
ครับเปลี่ยนเลยเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวมันไปลามเข้าเราล่างเกียร์สี่เดี๋ยวเสียอีกหลายพัน
ถามผมได้ผมโดนประจำ
ครับผม
ลามเนี่ยเมื่อก่อนรับส่งประจำ
เนี่ยเกียร์ทั้งลูกเนี่ยก็อยู่ข้างล่างเนี่ยมีมี มัน <laughs> ครับผม
แล้วพี่ถามนิดหนึ่งอย่างคนที่เล่นรถตู้บางทีเขาไม่เข้าใจบางทีอะไรตรงไหนเขาเสียเขาโทรมาปรึกษาได้ไหมบอกเฮียเฮียรถผมเป็นแบบนี้น่าจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับ ก็คืออะไรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือจริงๆจะต้องให้ช่างเขาวิเคราะห์ก่อนคุณเข้าไปที่อู่ก่อนช่างเขาจะวิเคราะห์มาว่าเสียตัวนี้สมมติคุณแล้วคุณสตาร์ทไม่ติดเนี่ย
อ๋อ
บางทีมันเป็นที่แบตเตอรี่คุณหมดหรือไดสตาร์ทเสียหรือไดชาร์จเสียบางทีคุณอยู่ดีๆคุณจะมาซื้อสตาร์ทไดชาร์จแบตเตอรี่มันเสียเงินฟรีเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าเพิ่งไปนะคุณเข้าอู่ไปให้ช่างวิเคราะห์แต่คุณก็บอกกับช่างเลยเดี๋ยวผมซื้ออะไรเองนะผมมีพรรคพวกจัดอะไรได้คุณก็ให้ช่างเขาวิเคราะห์มาอ่ะพี่เปลี่ยนไดสตาร์ทก็โทรมาพี่ไดสตาร์ทคอมพิวเตอร์แค่นั้นเองดีเซลเบนซินแค่นั้นจบถูกครับ
มันมันเออมันเยอะ เออมันหลายเรื่อง อืม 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 ง่ายๆ ซึ่งบางคนอย่างที่บอกว่า ตอนนี้เห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นสำหรับ
ครับชุดติดตั้งพวงมาลัย power
คนที่อ่าใช่
ครับผมเป็นกล่องสีแดงก็มังกรไมตี้บิ๊กเอ็มไซโคนสตาร์ด้าพวกนี้เราจะมีจัดชุดเป็นกล่องแดง ซี แอล มีโลโก้ ซี แอล อยู่ครับจะราคาพิเศษเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพัน ถึง แปดพัน
รถตู้ก็มีใช่ตัวที่ไม่มี power
มีมี ก็มีแต่คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะติด power มาแล้วแต่แอลเอชแอล
ใช่ไหมต้องก่อนหน้านี้อ่า
เอชมี แอล เอช ต้องต้อง
ก่อนหน้านี้
บางบางตัวจะไม่มี power บางคันจะไม่มี power ก็มาติด power กับเรา
ก็ง่ายๆก็คือ
ชุดละ เจ็ดพัน
คือคุณอยากได้รถรุ่นไหนติดพวงมาลัย power เริ่มต้นตั้ง ห้าพันถึงเจ็ดพัน
ครับผมห้าพัน ถึง แปดพัน
อ่าถึงแปดพันง่ายๆครับที่
ครับผม ครับผม
ซี แอล เจริญกรุง ยี่สิบเก้า
ครับผม
ง่ายๆคือแถวแถวหัวลำโพง
ครับผม
นั่งนับซอยมันก็ได้วิ่งเจริญกรุง
ครับผม
ครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จำเอาไว้เลย Race Time ตามตรงสื่อด้านล่างนี้ R A C E T I M E ไปโหลดได้ไม่ว่าข่าวสารอะไรต่างๆที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับวงการแข่งขันของสนามเทพนครของรายการของ Race ทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดนะครับฟังก์ชันการช่วยเหลือก็คือมีเบอร์ของรถต่างๆเข้าไปเฟซของเราเข้าไปพูดคุยกับเรามีทุกอย่างอยู่ในนั้น และข้อสำคัญฟรีเพราะฉะนั้น ลองดูนะครับกับ Race Time สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ